สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐกานต์ วงศ์ถาวรค่ะ รหัสนักศึกษา 6081114007 ค่ะ มาจากสาขาฟิสิกส์คบ5ปีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการทดลองที่ 1 นะคะ เรื่อง Teslameter ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง Teslameter นะคะ เขาจะมีหน่วยเป็นมิลลิเทสลาค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ 1 ก็จะเป็นแท่งแม่เหล็กค่ะ ก็จะมีขั้วเหนือกับขั้วใต้นะคะ 2 ก็จะเป็นเครื่อง Teslameter ค่ะ เหมือนที่เราพูดไปข้างต้นเลยค่ะ 3 นะคะก็จะเป็นหัววัดความเข้มสนามแม่เหล็กแบบขนานค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นทฤษฎีเบื้องต้นค่ะTeslameter นะคะคืออุปกรณ์ที่ใช้วัดระดับของคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ที่แพร่กระจายออกมาบริเวณรอบๆของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ หรือใช้วัดความเข้มของสนามแม่เหล็กนะคะ แม่เหล็กคือวัตถุที่สามารถดูดสารแม่เหล็กนะคะ บางชนิดได้ แม่เหล็กเป็นสารประกอบของออกซิเจนแล้วก็เหล็กค่ะ สมบัติของแท่งแม่เหล็กนะคะ 1 คือขั้วแม่เหล็กนะคะ คือขั้วแม่เหล็กนะคะ บริเวณของปลายแท่งแม่เหล็กที่เมื่อเรานำมาดูดกับผงตะไบนะคะ ก็จะมีผงตะไบเหล็กนะคะ ติดมามากนะคะ เพราะว่า ปลายทั้งสองของแท่งแม่เหล็กนะคะ จะมีอำนาจของแม่เหล็กมากที่สุดค่ะ ส่วนตรงกลางก็จะติดนะคะ แต่ว่าติดไม่ค่อยมาก หรือว่าอาจจะไม่ติดเลยค่ะ 2 นะคะ จะเป็นชนิดของขั้วแม่เหล็กค่ะ ถ้าแขวนแท่งแม่เหล็กให้หมุนได้อย่างอิสระนะคะ แท่งแม่เหล็กของเราก็จะวางตัวในแนว ทิศเหนือใต้เสมอนะคะ โดย ปลายที่ชี้ไปทางทิศเหนือนะคะ คือขั้วเหนือค่ะ ก็คือสัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว N นะคะ ส่วนปลายที่ชี้ไปทางทิศใต้นะคะ ก็คือขั้วใต้ค่ะ สัญลักษณ์ก็จะเป็น ตัว S ค่ะ มาดูวิธีการทดลองกันนะคะ วิธีการใช้หัววัดสนามแม่เหล็กแบบขนานค่ะ 1 ก็คือเสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็เปิดเครื่อง Teslameter ค่ะ แล้วก็เสียบ หัววัดสนามแม่เหล็กตัวนี้ค่ะ เข้าไปในตรงนี้นะคะ เข้ากับตัวเครื่องค่ะ แล้วก็ทำการเซตเครื่อง Teslameter ค่ะ ให้มีค่าเท่ากับ 0 มิลลิเทสลาค่ะ โดยมันจะมีปุ่มปรับหยาบนะคะ อยู่ตรงนี้ ปุ่มปรับหยาบนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ปุ่มปรับละเอียดอยู่ตรงนี้ค่ะ เพื่อปรับค่าเซตเครื่องก่อนการทดลองนะคะ เพื่อ ปุ่มนี้เราก็มีไว้เพื่อแบบ ปรับให้ง่ายขึ้นนะคะ ปรับให้ได้ค่าศูนย์มาได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ข้อ 2 นะคะ เมื่อเราเซต เครื่องเป็นค่า0มิลลิเทสลาแล้วนะคะ ให้นำหัววัดไปแตะที่ แท่งแม่เหล็กนะคะ ที่เราเตรียมไว้ นำหัววัดนะคะ ไปแตะที่แท่งแม่เหล็ก 3 นะคะ วัดแม่เหล็กในแต่ละด้านนะคะ ให้ครบทุกด้านตามที่เรากำหนดโดยแบ่งเป็น 3 ช่วงคือ ช่วง ขั้วเหนือกลางแล้วก็ขั้วใต้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงแม่เหล็ก 3 ช่วงที่ เราแบ่งไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้วเหนือนะคะ ก็จะมีอยู่ 5 จุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตรงกลางนะคะ ก็จะมีอยู่ 4 จุดค่ะ ก็จะมีด้านข้างด้านบน ด้านข้าง ด้านล่างอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นขั้วใต้ค่ะ ก็จะมีอยู่ 5 จุดด้วยกันเหมือนกับขั้วเหนือเลยค่ะ อันนี้จะเป็นภาพตัวอย่างของการทดลองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับหยาบนะคะ แล้วก็ปุ่มปรับละเอียดเหมือนที่พูดไปข้างต้นนะคะ นี่ก็แล้วก็เราก็เอา หัววัดนะคะ แตะกับแท่งแม่เหล็กเบาๆค่ะ เพื่อป้องกันการคลาดเคลื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันไม่ให้หัววัดของเราแบบชำรุดหรือว่าพังนะคะ แตะเบาๆค่ะ สัมผัสเบาๆ ตารางบันทึกผลการทดลองนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็จะมีขั้วเหนือตรงกลางแล้วก็ขั้วใต้นะคะ นี่ของเราก็จะมีอยู่ 5 จุดเหมือนกันค่ะ ขั้วเหนือขั้วใต้จะมีอยู่ 5 จุด ส่วนตรงกลางก็จะเป็นมีอยู่ 4 จุดนะคะ จะสังเกตได้ว่า ขั้วใต้ของเรานะคะ จะมีสัญลักษณ์ติดลบ ผลมันติดลบหรือเปล่า แต่ว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะ ค่ามันไม่ได้ติดลบค่ะ สัญลักษณ์ เครื่องหมายลบนะคะ จะแสดงให้เห็นว่า เครื่องหมายลบนี่จะอยู่ขั้วใต้ค่ะ ส่วนขั้วเหนือ จะเป็นบวกก็จะแสดงถึงขั้วเหนือค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ อาจจะมีทั้งลบทั้งบวกนะคะ เพราะว่าการวัดของเรามือเราอาจจะไม่นิ่ง หรือว่าอาจจะมี แบบแม่เหล็กตัวอื่นมาใกล้ๆนะคะทำให้แบบมีค่าทั้งบวกทั้งลบปนกันไปนะคะ ค่ะ เรามาดู อธิบายผลการทดลองกันนะคะ การทดลองของเรานะคะ จากผลการทดลองข้างต้นนะคะ การวัดความเข้มของสนามแม่เหล็กนะคะ ในช่วงขั้วเหนือนะคะ ในจุดที่ 1-4 นะคะ พบว่ามี ค่าเท่ากับ 2 ค่ะ ซึ่งมีค่าบวกตรงตามทฤษฎี ส่วนจุดที่ 5 มีค่าเท่ากับ-4 ไม่ตรงตามทฤษฎีอาจเป็นเพราะว่ามีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยในการทดลองนะคะ หรืออาจแบบมีแม่เหล็กตัวอื่นมาวางอยู่ใกล้ๆค่ะ ส่วนจุดตรงกลางนะคะของแท่งแม่เหล็กพบว่าในจุดที่ 1 2 แล้วก็ 4 นะคะ มีค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กเป็นบวก อาจเป็นเพราะว่าใกล้ขอบฝั่งเหนือ หรือจุดที่ 3 นะคะ มีค่าติดลบอาจเป็นเพราะว่าวัดใกล้กับขั้วใต้มากกว่าขั้วเหนือค่ะ แล้วก็การวัดความเข้มของสนามแม่เหล็กในขั้วใต้นะคะ พบว่ามีค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กติดลบค่ะ ติดลบหมดเลยนะคะ ตรงตามทฤษฎีหมดเลย สรุปผลการทดลองนะคะ ก็คือจากผลการทดลองข้างต้นนะคะ พบว่าบริเวณปลายแท่งแม่เหล็กจะมีค่าความเข้มของสนาม บริเวณปลายแท่งอะค่ะสองข้างนี้จะมีค่าความเข้มของสนามแม่เหล็กมากกว่าบริเวณตรงกลางนะคะ มากกว่าบริเวณตรงกลาง ตรงตามทฤษฎีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เรื่องการทดลองเกี่ยวกับ Teslameter นะคะ ผู้จัดทำก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะให้ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับ Teslameter นะคะ ขอบคุณค่ะ